สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็มาเจอ ไก่นะครับ ไก่เหลี่ยม 102.7 กี่เดือนหายนี่
สัก7 เดือนปลาย 8 เดือนนะครับ
7 เดือนปลายเนาะ ต่อกำลังจะขึ้นเนาะ
ครับ
นี่งามไก่นะครับเหลี่ยมเหลี่ยมขยับขยับเลยเนี่ยเนาะ
ครับ ยับล่อเข้า
สาด
ไปเข้ามาเหลี่ยมน้อยๆ
เหลี่ยมน้อยๆ
ไปน้อยๆขว้างครับ
ปิ่งนิดๆหน่อยๆหมอกรำวงเนี่ยเนาะ
ครับ
นะ มารำวงนะครับ ไทยนี่ได้ก็อาหารไทย
ปกติไทยได้ครับ
อ๋ออาหารไทยชอบรับประทานอาหารไทยนะครับ
ไทยครับ
นี่งามไก่ตัวหนึ่งเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับงามไก่
2.7นะครับ ซุ่ม เป็นทีมงานเดียวกันนะพยัคฆ์ดอยหมอกนะครับ อำเภอเวียงกระเปาจังหวัดเชียงราย ตัวได้คัดมาได้พันเขาต้มแบ่งน้อยเนาะ
ครับแบ่ง
เสียจื่อเสียเสียงเนาะ
อย่างวันนั้นครูบอกว่า มานี่เรามาคัดก่อนเนาะ
ครับเนี่ย สร้างความมั่นใจให้กับ FC ทุกท่านนะครับถ้าใครสนใจอยากจะได้ก็ทักทายเข้ามานะครับ ขอคนที่เอาแต่เนาะคนที่ เมาแต่ก็ <laughs> มันจะเสียโอกาสคนอื่นเนาะครับผมคลิปนี้นะครับ ผมวันสอินเตอร์ฟาร์มผมจะจบคลิปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ